สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับสูงเนินโคราชครับประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องกิจกรรมนั่งกองฟางรอบกองไฟ สิบ สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้าที่จะถึงนี่แหละครับอีกไม่กี่วันนะครับก็เป็นการอบรมที่ไร่อรหันต์นะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จนแล้วก็หนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับช่วงเย็นวันที่สิบนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนั่งกองฟางรอบกองไฟนะครับแล้วก็มีกิจกรรมภาคกลางคืนด้วยคืนวันที่สิบนะครับเนาะจะเล่ากิจกรรมคร่าวๆแบบนี้นะครับก็ วันที่สิบนะครับทุกคนทยอยเข้าสวนให้ถึงสวนเร็วที่สุดนะครับก่อนแปดโมงเช้าหลังจากนั้นหาที่กางเต็นท์ตามใจท่านชอบนะครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทุกคนกางเต็นท์เสร็จพร้อมนอนเตรียมนอนครบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่เวทีอบรมนะครับทักทายรู้จักกันนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จนสลับทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัตินะครับสลับกับมิตรรักแฟนเพลงเพื่อนผู้มีประสบการณ์นะครับมาแทรกแชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้กันนะครับเย็นวันที่สิบนะครับก็นั่งกองฟางรอบกองไฟนะครับปิ้งย่างยำตำจี่นะครับเอาอะไรมาปิ้งเอาอะไรมาย่างเอาอะไรมาตำเอาอะไรมาจี่ใครมีอะไรก็พกพามาได้นะครับ ส่วนหนึ่งเราเตรียมไว้อยู่แล้วไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีก็เอามาแชร์มาแบ่งปัน มาอ่า present นะนำเสนอเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสนใจจะได้เข้าไปซื้อเข้าไปชมที่สวนของท่านนะครับเนาะอ่าก็มีกิจกรรมเดินเดินสวนภาคกลางคืนด้วยนะครับดูว่าแมลงศัตรูพืชอะไรมั่งบุกเรากลางคืนนะครับแล้วก็ นอนไม่เกินสี่ทุ่มนะครับตื่นเช้ามาตีห้าครึ่งออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายด้วยกันนะครับอ่าอย่าเกียจค้านการทำงานนะพวกเรางานหนักงานเบาตื่นแล้วพักผ่อนก็ให้เพลงนี้เพลงนี้นะครับซ้อมกันมาหน่อยก็จะดีนะครับเพลงลูกเสือสมัยก่อนยังประทับใจฝังใจพวกเราอยู่นะครับแล้วก็ล้างหน้าล้างตาเนาะหกโมงเช้ากินข้าวเช้าก็อบรมต่อนะครับ ทำเกษตรอย่างไรไม่จนนะครับหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนะครับก็ ในในในช่วงระหว่างทั้งสองวันก็จะมีเพื่อนๆมาแจมด้วยนะครับก็จะมีการเลี้ยงหนูเงินล้านเนาะเรื่องของโซลาร์เซลล์เรื่องของการทำนาอินทรีย์เรื่องของการปลูกป่าเรื่องของอ่าการช่วยเหลือผู้คนในสังคมนะครับก็หลายคนเข้ามาแจมกันแชร์ประสบการณ์ให้ความรู้กันช่วงนั่งกองฟางรอบกองไฟก็จะให้แต่ละคนเนี่ยเล่าประสบการณ์การทำเกษตรนะครับพร้อมปัญหาและอุปสรรคที่เจอนะครับพร้อมแนวทางแก้ไขจะได้ช่วยกันแชร์ประสบการณ์แก้ไขผมเคยเจอแบบนี้มันแก้ได้แบบนี้อะไรก็ว่าไปทำนองนี้นะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมาคือหนึ่งเต็นท์นะครับใครจะนอนในรถก็ได้นะครับใครจะนอนที่รีสอร์ทก็ได้นะครับแต่ช่วงอบรมช่วงทำกิจกรรมเนี่ยอยากให้ทำกิจกรรมร่วมกันใครไม่เอาเต็นท์มาเอามุ้งมากางก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสคุณจะเอาเปมานอนยอดต้นสักผมก็ได้ไม่ได้ซีเรียสครับแต่อยากให้ร่วมกิจกรรมกันช่วงช่วงนั่งกองฟางรอบกองไฟแล้วก็ตลอดทั้งงานนะครับเนาะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับอรอบนี้จะมี ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่า <coughs> มันสองวันหนึ่งคืนนะครับเสื้อนะครับเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสื้อเหลืองแขนยาวสานต่อที่พ่อทำนะครับนั่งกองฟางรอบกองไฟณไร่อรหันต์นะครับเสื้อนะครับฟรีทุกคนนะครับ เข้ามาไร่อรหันต์ไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งนั้นนะครับน้ำชากาแฟอาหารการกินฟรีตลอดสองวัน อ่าตลอดสองวันหนึ่งคืนนะครับนั่นแหละครับก็เราทำเนาะเราคืนกำไรให้ลูกค้านะครับก็ใครสนใจเข้าร่วมอบรมด้วยกันก็อย่าลืมโทรมาหาผมก่อนนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า หรือไม่ก็ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเพราะเราจัดปีละครั้งหลายคนบ่นว่าพี่ปาครับจัดฟรีอบรมอ่า อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับวันเดียวมันน้อยไปเอออยากจะเข้มข้นกว่านี้ จัดให้แล้วนะครับปลายปีนะครับนั่งกองฟางรอบกองไฟสองวันหนึ่งคืนหลักสูตรเข้มข้นอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมอย่าลืมโทรมาเพื่อลงทะเบียนก่อนนะครับตอนนี้รับอีก แปดคนอ่าตอนนี้รับอีกแปดคนนะครับใกล้เต็มแล้วนะครับใกล้เต็มแล้วอย่ารอช้านะครับเนาะกิจกรรมดีๆที่เรามอบให้มิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์สไตล์มอบให้สังคมมอบให้คนรักเกษตรทุกคนนะครับถ้าเราเริ่มต้นถูกการทำเกษตรมันก็จะไปได้ราบรื่นราบเรียบถ้าเริ่มต้นผิดไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรเกษตรจะสับสนซับซ้อนเสียเวลาเยอะมากเลยงั้น <coughs> เข้ามาอบรมมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จนหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีทำพื้นที่น้อยแต่ให้ได้เยอะๆสูงเนินโคราชตั้ง จี พี เอส มาเลยไร่อรหันต์ถึงอย่างแน่นอน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แล้วเจอกันครับ